สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กมีน้ำหมักมาให้ดู แล้วก็จะพาไปใช้ในสวนเพราะว่า FC นะคะ หลายคนมากเลยนะถามป้ากิ๊กมาว่าป้ากิ๊กคะทำยังไง มีหอยมากินผักจนเกลี้ยงสวนเลย เข้ามาบ่อยมากแล้วก็เยอะด้วยป้ากิ๊กมีวิธีปราบไหมก็บังเอิญวันนี้ ป้ากิ๊กก็ใช้ประจำอยู่แล้วนะ ป้ากิ๊กจะมากรองน้ำหมักเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในสวน และผลพลอยได้ของเขานะคะ ก็จะมีกากที่เหลือ เราก็จะนำไปใช้ในสวนเพื่อเป็นการไล่หนอนไล่แมลง โดยเฉพาะหอยนะคะ หอยเนี่ยชั้นหนึ่งเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ นี่คือน้ำหมักชีวภาพที่หมักในครัวนะคะ มีเปลือกผลไม้มีผักต่างๆ ที่เราหมักไว้ครบ1 เดือนค่ะ อาจจะเลยนิดหน่อยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป๊ะๆนะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะทำสวนแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็เอามากรองเอาน้ำมัน ตรงเนี้ยเอามากรอกใส่ขวดไว้ ที่จริงเยอะกว่านี้นะคะป้ากิ๊กกรองมาแค่ครึ่งเดียว ยังไม่หมด อันนี้ก็เหมือนกันเหลือเยอะมาก เอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำส่วนนี้นะคะ ไว้ใช้ใส่ขวดไว้ อาจจะผสมน้ำเอาไปพ่นผัก ใบผักก็สวย หนอนแมลงก็ไม่ค่อยรบกวน ถ้ามีหนอนมีแมลงก็แสดงว่าป้ากิ๊กช่วงนั้นขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจพ่นหนอนก็จะมาค่ะ พอไปเห็นแล้วเอาแล้วรีบไปเอาน้ำหมักมาผสมน้ำละ ทั้งรดทั้งพ่น ถ้าขี้เกียจพ่นนะคะ มีวิธีแนะนำง่ายๆ คือรดทีเดียวเลยค่ะ ผสมใส่บัวรดน้ำรดตั้งแต่ยอดลงมาถึงพื้นดินเลย อันนี้สุดยอดนะคะ หนอนแมลงต่างๆ หอยหนีเรียบป้ากิ๊กมาอยู่นี่3 ปีนะคะ ไม่เจอตัวหอยที่จะมากินผักตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่เจอแม้แต่ตัวเดียว ถ้าอยู่ที่อื่นไม่ได้ทำน้ำหมักใช้หอยเนี่ย ยิ่งหน้าหนาวนะคะ ปีนมาตามรั้วตามกำแพงนะโอ้โหเก็บทิ้งไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ มากินผัก แต่ตัวนี้สุดยอด เราไปผสมน้ำรดกันเลยนะคะ เข้าสวนกันเลยค่ะ นี่นะคะ บริเวณสวนของเรา นะหอยเขาจะไต่มาตามพื้นอย่างเงี้ยในสวน เราก็เอาตัวนี้ค่ะ เอาวางไว้นะคะ ตาม โคนกระถางหลบไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่ๆก็ได้ แต่ถ้าต้นเล็กๆอย่าไปใส่นะคะ ความเข้มข้นของเขาอาจจะทำให้รากพืชของเราทนไม่ไหว เราก็เอาใส่ตามพื้นดินนี่แหละเนี่ยใส่เป็นจุดเป็นจุดให้ทั่วสวนนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ อันนี้หอม แล้วก็เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย นะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละพอเป็นปุ๋ยก็ผสมกับดินไปก็ทำให้ดินงามร่วนซุยค่ะ แล้วก็วางเป็นจุดเป็นจุดไปดีกว่าเอาไปทิ้ง แล้วก็ถ้าเยอะ เหลือใช้ให้เอาไปหมักกับขี้วัวนะคะ จะเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งค่ะ ขี้วัวก็จะย่อยสลายได้ง่าย ขี้วัวแห้งๆนะคะ เราก็ หมักร่วมกันได้ เนี่ยอันนี้ก็เอาทำให้ดูแค่นี้ไปทั่วสวนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะให้ทำอย่างนี้ไปจนหมดนะคะ บริเวณสวนของเรา ไม่พอก็ไปเอามาใช้เพราะว่าเราเก็บไว้เยอะทีนี้น้ำตัวนี้นะคะ เราจะเอามาผสมน้ำรดไม่ใช่รดผักอย่างเดียวนะคือช่วงนี้ เราจะป้องกันหอยแมลงเข้าสวน เดือนละ1 ครั้งค่ะให้เอารดพื้นสวนทั้งผักทั้งสวน1บัวรดน้ำป้ากิ๊กจะใส่ไปประมาณครึ่งแก้วอย่างนี้นะคะบัวรดน้ำก็10 ลิตรค่ะ10 ลิตรรดทั้งผักทั้งพื้นดินทั่วๆไป อันนี้บัวใหญ่ก็มีหัวแต่ป้ากิ๊กยกไม่ไหว นะคะ เซฟร่างกายไว้ก่อนก็ใช้บัวเล็กๆเหมือนเด็กเล่นนี่แหละ <laughs> รดไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยอยู่คนเดียวก็รดไปรดผักด้วยบริเวณ พื้นดินในสวนก็รดให้หมดนะคะ เนี่ยเป็นการบำรุงผักแล้วก็ไล่หนอนไล่แมลงต่างๆไม่ให้มารบกวนผัก อันนั้นผักไปแล้วนะทีนี้มาดูพื้นดินของเราทั่วๆสวนอย่างนี้นะคะตามซอกตามมุมก็ให้รดไปให้หมดค่ะ เนี่ย ถ้าพื้นดินเนี่ยก็สักเดือนละ1 ครั้งนะคะ แต่รดผักของเรารดเป็นประจำอยู่แล้วเนาะอาทิตย์ละ2 ครั้ง ถ้าขยันมากกว่านั้นก็ได้นะคะพื้นดินเดือนละ2 ครั้งก็ได้ ถ้าขี้เกียจก็เอาแค่เดือนละครั้งตามพื้นดินเนี่ย พวกแมลงต่างๆที่มาวางไข่ไว้ก็จะหนีไข่ก็จะฝ่อนะคะ ก็จะไม่กลายเป็นตัวหนอนตัวอะไรไข่ฝ่อไปเลยเนี่ยให้ทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้ำหมักเนี่ยของป้าเชงนะที่หมักแล้วแกก็บอกว่า หนูแมลงสาบต่างๆจะหนีหมดบริเวณที่เอาน้ำหมักวางไว้เขาไม่ชอบป้ากิ๊กก็เลยมาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมสวนเราไม่มีหอยมากิน ตามที่ FC บอกแล้วเราก็เคยเจอก่อนเนี่ยเนาะที่ไม่มาอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้น้ำหมักประจำ แล้วมันก็จริงค่ะก็คงเป็นสูตรเดียวตำราเดียวกันว่าเขาไม่ชอบกลิ่นของน้ำหมักก็เลยหนีนะคะไปอยู่บ้านอื่นไปอยู่สวนอื่นหมดสวนเราไม่ต้อนรับ <laughs> โอเคนะคะถ้าใคร อยาก ปราบแมลงต่างๆไล่หอย นะคะก็เอาสูตรนี้ไปใช้ดูถ้าไม่เคยหมักก็หมักซะแล้วก็ตามไปดูคลิปเก่าๆนะคะย้อนดูป้ากิ๊กหมักยังไงนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ